ครับ อาชิเดี๋ยวอยากให้แทง บี บี speed หนึ่งนะครับ เพื่อจะกินแดงตรงนี้นะ ของเราอย่าลืมเฉพาะของเรานะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ หนึ่งเราสาวสองครั้งนะครับ สะพานสั้นสั้นที่สุด หยุดหน้านานๆ หยุดนิ่งเลย แล้วดึงกลับช้าๆ แล้วดัน อ่ะ เริ่มครับ หนึ่งสะพานมือก่อนนะครับ อาชิ สั้นๆครับ อ่า จดโฟกัสอย่าต่ำนัก เราจะต่ำไปแล้ว อ่า พอพร้อมเริ่ม หัวคิวหนึ่ง หัวคิวสองหยุดดึงช้าๆครับ ช้าๆ อ่า ดันตรงไหนแทงตรงนั้น ดัน ใช่ อันนี้แรงไปนิดนึง ขออีกครั้งนึง อันนี้เหมือน speed หนึ่งครึ่งครึ่ง <laughs> ใช่ปะ เราปิดนั่นไป แค่ดันไป โชลนมเดี๋ยวมันปิดเอง เอาใหม่ครับ อ่า นี่จุดถูกแล้วนะ อย่าดำ เริ่มใหม่ บี บี speed หนึ่งครับ อ่า สะพานสั้นครับ จด อย่าต่ำนัก สูงหน่อย เริ่ม หัวคิวหนึ่ง หัวคิวสอง หยุดสนิทนานๆ ดึงช้าครับ ช้า ดัน จดตรงไหนทางนั้น ใช่ อันนี้ถูกนะครับ โอเค